สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ ก็เรียกทำอะไรนะ เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ที่เรากินนี่แหละค่ะ ที่เรากินเราใช้เนี่ยเราเก็บไว้ เนี่ย เปลือกไข่ ตากแดดให้แห้ง โอ้ ตำให้ละเอียดค่ะ เราไปใส่ใต้ต้นกุหลาบ ตำเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ละเอียดมากเท่าไหร่ เปลือกไข่ค่ะ ไม่ได้เราที่ไข่ที่เราทำกับข้าวเนี่ยแหละค่ะ เก็บเปลือกตากแดดไว้นะคะ ไม่ได้ทิ้ง พอมันแห้งก็เอามาตำ หรือจะใช้เครื่องปั่นก็ได้ค่ะ ปั่นแล้วก็ เนี่ย เอามาใส่ใต้ต้นกุหลาบของเรา เนี่ย ขุดเล็กๆแบบนี้แล้วก็ โรยลงไป แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องเสียเงินซื้อ ทำเล็กๆน้อยๆนะคะ ใต้ต้นกุหลาบของเรานี่แหละ 2-3 จุดค่ะ ใส่ไป แค่นี้เอง ไข่เราก็กิน เปลือกเราก็มาทำแบบนี้ ได้ประโยชน์หลายต่อนะคะこんにちは。
นะคะนะ ทำแบบนี้ทำประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ก็เริ่มแตกแล้วนะ กิ่งกระโดงใหญ่ๆเห็นแล้วเห็นลำไรลำไรแล้วค่ะเนี่ย ตั้งแต่ซื้อมา กี่เดือนนั้นเนี่ยยังไม่เห็นดอกของจริงนะคะ เนี่ยค่ะ ยังไม่เห็นดอกของจริง ต้นนี้ก็ซื้อปลูกปีที่แล้วนะคะ นี่แตกมา แล้วนี่ แตกเยอะแล้วค่ะ แตกกันพึบพับเลย เดี๋ยวจะใส่ให้หมดแถวนี้เลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาเจอกัน ต้นนี้ก็สวยค่ะดอกสีเหลืองเวลาแดดออกแล้วจะบานสวยมากถ้าฝนตกหรือครึ้มจะไม่บานนะคะ สีก็สวย เกิดทุกปีค่ะ แตกกอเรื่อยๆนะคะ เป็นหัวดินเป็นหัวเล็กๆในดินค่ะ อันสีม่วงนี้ก็เหมือนกันค่ะ เกิดเองทุกปี ปีนี้น่าจะเยอะหน่อยเพราะขยายมาเยอะ ตอนแรกก็ไปขโมยมานำข้างทางนะคะ เห็นมันน่ารักดีก็ไปขุดมา พอปลูกแล้วปีสองปีก็แตกมาเยอะมาก เริ่มจะบานแล้ว วันนี้แดดร้อนนะคะ 17-18 องศา สงสัยจะหมดหนาวแล้วค่ะ อากาศเริ่มอุ่นแล้ว สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ